สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสประจำ quarter 1ของปี 2023 นะคะสำหรับเทปนี้จะเป็นเทปของกลุ่มการแพทย์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการสรุปเกี่ยวกับ ผลการดำเนินงานใน quarter 1ที่ผ่านมาของโรงพยาบาลใน coverage ของทาง KCS นะคะ แล้วก็ให้ภาพเป็น outlook quarter 2รวมทั้งปี 2023 นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหุ้นเด่นของกลุ่มการแพทย์นะคะสำหรับ quarter 1ของผลการดำเนินงานที่ออกมานะคะโรงพยาบาลใน coverage ของทาง KCS เองเนี่ยมีทั้งหมด 5 โรงพยาบาลนะคะ โดยภาพรวมกำไร quarter 1เนี่ยก็ยังคงรายงานกำไรสุทธิที่ลดลงนะคะประมาณสัก 29% year on year แต่ว่าถ้าเทียบกับ Q4 นะคะของปีที่แล้วเนี่ยกำไรสุทธิโดยภาพรวมของทั้ง 5 โรงพยาบาลเนี่ยโตได้ประมาณสัก 5% นะคะ การลดลงของกำไรโดยภาพรวม year on year เนี่ยยังคงมาจากผลกระทบของการปรับฐานรายได้เกี่ยวกับโควิดของโรงพยาบาลขนาดกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลจุฬารัตน์แล้วก็โรงพยาบาลธนบุรีซึ่งเคยได้ประโยชน์จากโควิดในช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยถือว่ามีผลกระทบจากฐานรายได้ที่ลดลงนะคะในขณะที่ต้นทุนเนี่ยลดลงในอัตราที่น้อยกว่าก็เลยฉุดกำไรในภาพรวมของกลุ่มเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับ Q1 ของปี 2022 นะคะ Q on Q เนี่ยโตได้ต้องบอกว่าได้ประโยชน์จากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้ง BDMS แล้วก็ BH เนี่ยที่กำไรโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะโดยภาพรวมก็เลยทำให้ กำไรของ quarter 1ปีนี้เนี่ยเห็นการเติบโตได้เล็กน้อยนะคะถ้าเทียบกับ quarter 4ถ้าเราดูในรายโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องบอกว่า โรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยยังคงให้ผลการดำเนินงานเป็นกำไรที่โตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทั้ง BDMS แล้วก็ BH นะคะ ส่วน outlook ใน quarter 2โดยภาพของกลุ่มการแพทย์เองเนี่ยเราคาดว่ากำไรสุทธิโดยรวมเองเนี่ยจะยังคงลดลง year on year นะคะ หลักๆเนี่ยยังคงเห็นการปรับฐานรายได้เกี่ยวกับโควิดของทั้ง BCS CHG แล้วก็ TSG อยู่นะคะเพราะว่าครึ่งแรกของปีที่แล้วเองเนี่ยการระบาดของโควิดทำให้โรงพยาบาลขนาดกลางที่รับรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยยังคงได้ประโยชน์จากรายได้ที่เกี่ยวกับโควิดแล้วก็ได้ผลบวกในเชิง Economy of Scale อยู่นะคะ Q2 ปีนี้เนี่ยโดยภาพของฐานกำไรเองเนี่ยยังคงเห็นการลดลง year on year แต่ว่าถ้าเราดู Q on Q เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเองเนี่ยจะมีผลกระทบในเชิงฤดูกาลช่วงวันหยุดเดือนเมษายนนะคะของคนไทยก็จะเป็นหยุดค่อนข้างเทศกาลยาวแล้วก็ของต่างชาติเองโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยก็จะติดเรื่องรอมฎอนเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้บริการใน quarter 2ก็จะมีผลกระทบในแง่ของปัจจัยฤดูกาลนะคะแต่ถ้าเราดูในรายโรงพยาบาลต้องบอกว่าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จุฬารัตน์นะคะให้น้ำหนักว่าน่าจะเห็นการเติบโตของกำไรใน quarter 2เมื่อเทียบกับ quarter 1ได้นะคะโดย Key Driver หลักของ quarter 2สำหรับทั้ง BCH แล้วก็ CHG เนี่ย คือรายได้ของกลุ่มประกันสังคมนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าเงินสดบางส่วนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของอัตราค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นนะคะส่วนกลุ่มประกันสังคมเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการรักษาที่มีการปรับค่าเหมาจ่ายขึ้นแล้วจะเริ่มตั้งแต่1พฤษภาเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลในเชิงบวกก็จะเริ่มเห็นใน quarter 2แล้วก็ไปเต็มใน quarter 3และ4ของปีนี้นะคะงั้นโดยทิศทางต้องบอกว่า quarter 2เองเนี่ยโรงพยาบาล ขนาดกลางของใน coverage ของ KCS เอง BCH แล้วก็ CHG เนี่ยเราคาดว่ากำไรจะเห็นการเติบโตได้เมื่อเทียบกับ Q1 นะคะส่วน ครึ่งหลังของปี 2023 เนี่ย กำไรของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเราคาดว่าจะกลับมาโตได้ทั้ง year on year แล้วก็โตได้ต่อเนื่องเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะปัจจัยหนุนในช่วง second half ของปีนี้เนี่ยยังคงเป็นเรื่องของปัจจัยฤดูกาล quarter 3นะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศผลในเชิงบวกของประกันสังคมที่จะปรับอัตราค่ารักษาเต็มไตรมาส 3 และ 4 นะคะก็จะทำให้ทั้งเกษมราษฎร์จุฬารัตน์เองเนี่ยเราคาดว่ากำไรใน quarter 3 และ 4 เนี่ยจะมีทิศทางการเติบโตได้ year on year นะคะเป็นไตรมาสแรกนะคะแล้วก็ Q on Q เนี่ยเราให้น้ำหนักว่าน่าจะเห็นการเติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนทั้งปี 2023 เนี้ยกำไรในภาพรวมของกลุ่มเนี่ยเรายังคงมองว่าน่าจะยังเป็นการลดลงอยู่ถ้าเทียบกับปี 2022 นะคะเพราะว่าเป็นการปรับฐานในช่วงครึ่งปีแรกของโรงพยาบาลขนาดกลางนะคะแล้วก็ทั้งปีเนี่ยก็เราคาดว่ากำไรเนี่ยจะลดลงประมาณราวๆสัก 12% เมื่อเทียบกับปี 2022 นะแต่ว่าจะกลับมาโตได้ในปี 2024 สำหรับภาพรวมกำไรของกลุ่มโรงพยาบาลนะคะหุ้นเด่นของกลุ่มโรงพยาบาลเรามีการปรับในเชิงของหุ้นเด่นในกลุ่มนะคะโดยเรามีการเลือกเกษมราษฎร์หรือ BCH เนี่ยเข้ามาเป็นหุ้นเด่นของกลุ่มโรงพยาบาลในรอบนี้นะคะ คู่กับ CHG นะคะ Target Price ของ BCH คือ 23.50 บาทส่วนจุฬารัตน์เองเนี่ยเราคงไว้เป็นหุ้นเด่น Target Price คือ 4.50 บาทเราชอบทั้ง2โรงพยาบาลก็คือเรามองว่าทิศทางของผลการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยผ่านจุดต่ำสุดแล้วใน quarter 1นะคะแล้วก็ให้น้ำหนักว่า quarter 2เนี่ยก็จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของกำไรเมื่อเทียบกับ quarter 1ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเราให้น้ำหนักว่ากำไรของทั้ง2โรงพยาบาลนี้จะเห็นการเติบโตได้ year on year นะคะแล้วก็ มีอัตราการเติบโตที่เร่งขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะจากผลบวกหลักๆก็คือทั้งลูกค้าเงินสดแล้วก็ลูกค้าประกันสังคมนะคะส่วนโรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่าง BDMS ซึ่งเคยเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มโรงพยาบาลของเราเนี่ยโดยภาพของปัจจัยพื้นฐาน BDMS เองเนี่ยเรายังคงชอบ ทิศทางการเติบโตอยู่นะคะแล้วเราก็ยังมองว่าธีมสำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยยังคงอยู่ในเรื่องของการได้ประโยชน์จากการกลับมาใช้บริการของลูกค้าต่างชาตินะคะซึ่งจะเห็นผลบวกมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ต่อเนื่องถึงปี 2024 นะคะเพราะฉะนั้น BDMS ยังคงเป็นตัวเลือกสำหรับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในธีมการเติบโตรับการกลับมาของลูกค้าต่างชาตินะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ รายงานของกลุ่มการแพทย์เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ